พี่น้องตอนนี้ก็ยังหมุนป่าคือเก่าเด้อจ้าเด้อ อ้าโถอันบักใหญ่เลย นี่ อุ้ยบักใหญ่เลยพี่น้อง
ฟังเสียงนี่คือสิใหญ่แห้ง
โว้ยกระเบิดใหญ่ของอัน น้ำไม่ไหลนั่นแหละเนาะ ปาดเห็ดไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เห็ดไข่อีกแล้ว ดอกบักใหญ่ ดอกนี้พี่น้อง สองดอกติดกัน
<laughs>
สบายดีจ้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องนัดอีกแล้ว แม่น้ำไม้หลายหลายอยู่ในนี่นะ ไปเพิ่นปลูกไว้ฮะนะมีแต่หน่อยใหญ่ๆแม่ละไทยหน้าละบ่
สบายดีพี่น้อง หาหน่อไม้น้ำกันเด้อพี่น้อง เอ้ยหน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไผ่บ้านนะพี่น้อง นี่อ้ำอ้ำเฮ็ดไข่นี่
ว้าว มาหาหน่อไม้บ่เจอเฮ็ดปะนี่
เฮ็ดได้เลยมันสิบ่
อุ้ยสะอ่อนเด้ พี่น้องอันนี้เฮ็ดไข่ เฮ็ดของแพงหลายราคาแซ่บมันเลยแซ่บพี่น้องเอ้ย ราคาแพงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันนี้นั่น หายากพี่น้องเอ้ย หาก็ว่าเอาพิษเมื่อกี้นี่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้เป็นเฮ็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อเอาไปจีป่นนะหอมหอมพี่น้อง หอมแซ่บแต่ว่าหายากพี่น้องเอ้ย โลหนึ่งแพงเด้อนี่ อืม
มาตอนนั้น
พี่น้องเน่าเบิดเลย ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังหมุนป่าก้อนน้ำไม้ไหลพี่น้อง น้ำไม้ไหลแซ่บๆพี่น้องเอ้ยแซ่บกว่าน้ำไม้อย่างอื่นเนาะ
แม่นพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นมักกว่าฮอดเฮ็ดเฮ็ดเนาะ
พออย่างจอยเพิ่นมากินพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเพิ่นยังบ่ได้มักปานใด
มากินเบิดเฮือนเลยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดน่ะบ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วก็กินล้ำบ่อยากได้ปานใด แต่น้ำไม้น่ะกินได้ตลอดเลย มากินพี่น้องเอ้ย อันนี้คือก้อนน้ำไม้ไหลเด้อจ้าเด้อ อยู่สถานที่ทั้งพี่แหละ ทั้งหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง แต่ว่านี่นะเป็นหน้าของบ้านอุ่มน้ำน้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือน้องบัวกินหมากบ่ โอ้ดอกขาวๆ น้องน้องนัดบุกเองเลยจ้าพี่น้องป้าน่ะมาอีกสับลาบเดียว ขึ้นเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย
ที่มันให้
นี่ขึ้นเหี่ยวแล้ว
ที่มันให้จับอย่าไปหาว่าอยู่หาพังเด้อลูกกูสิเมื่อแล้วนี่หาหน่อไม้ไล่
ขึ้นเหี่ยวแล้วจ้าหักเลยอันบักใหญ่ก็เป็นหน่ออยู่ต่างกันเลยพี่น้อง สักงอกอยู่ หักเอาเลยเนาะ กอเดียวจ้ะพี่น้อง
คือเป็นย่างไม่ใส่ย่าง
ว้ายได้กอเดียวได้หนึ่งได้ทั้งหน่อน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยหน่อน้ำไม่ไหลพี่น้อง อืม ได้ปักลายเติบ ตั้งสงอกอยู่นี่โอ้ย ซับเลยตัวไหนอีก
อืม
โอ้ตั้งสงกอยู่พี่น้อง
เริ่มเป็นหน่อพี่น้องเพราะว่าฝนตกแห้งเนาะ
อืม คนบัดเมาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮาเลยมางัดหน่อไม้พี่น้อง
แม่ เฮ้ยพักตรงนี้ได้
บุกป่างัดหน่อไม้พี่น้องเอ้ยโอ้ยได้อ่อนตัวนี้ตัวนี้
นี่
อืมโอ้ยกอหนึ่งเท่าไรหน่อพี่น้อง
ยังเอาไปเลยได้สองอัน
อืม
เอา เอา
นี่มาทางนี้พี่น้อง โอ้ทู ผมมีแต่หน่อ สามสี่ซ้อมน้องนัดนะ หน่อไม้กำลังลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนหาเฮ็ดเบิดเนาะ ป้า พี่น้อง
แดงแดง
นอนนะไม่ไล่นอนนะไม่ไล่
หน่อยัง
โพดโพดจะนอนเห็ดหลังเหงาอยู่
โอ้ยว่าไปตาหยานเลยเฮ้ย
นอนบักใหญ่เลยอ๋อโธ่
โอ้ยเบิ้งเบิ้งเอ็งซับให้เบิ้ง
นอนปันงูเลือมงูทำท่านยังวะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ นี่ หน่อบักใหญ่เลยพี่น้อง
จับปังดูป้า
โอ้
หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
สามสี่หน่อเดี๋ยวก็พ่อแกงเลยได้นี่
แมน
เอาเอา เอา
โอ้ยเขาไปทางในเพิ่นสะออนเด้
เออ เอาไหนไปเด้อ
ป้าทยันแต่ถือกระตาน้อยไปเด้อพี่น้องเอ้ยถือมากระตาเดียวพี่น้อง หากระลงมาหากระได้เท่าไรนี่ ประมาณสิบกอเนี่ยเนาะ
ก็ได้สี่หากอ ทอดละบ่อยหากอ
ประมาณหาหกกอนี่แหละแต่ว่ามันกอน้อย
แต่มันมีเนาะ
ไปเรื่อยๆป้ามีขุกกอพี่น้องเอ้ย น้องหน่อไม้พี่น้องมาเอาหน่อยเด้อ
แดง
ป้าพี่สร้างลางอยู่พี่น้องขาอันนี้กับพี่น้อง หน่อไม้นะมีพอได้แกงได้อพี่น้องเอ้ย นี่ฮะก็จะหักผู้อัดลงรถเนาะ อืม ป้าแม่น้องแกบุมได้จนสิเต็มกระตาแล้วพี่น้อง
ไงพี่น้อง
อ้าว <laughs> เบือนแต่หวยแต่น้ำมันจับให้มาพี่น้องน้ำมันจับ
สิตายเลยพี่น้องเมื่อยมันแบบว่าลอยๆแข็งลอยๆขา
อืม
โอ้ยหน่อไม้เห็นแต่ปลายมันปลายไปเด้อ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวสิไปเอาอยู่
เห็ดไข่ก็ได้หลายดอกมุนบ่นะบ่ได้ยั่งนะนี่
มนเบิดกระตาอันเดียวพี่น้องหน่อไม้นะ สมุสงอกอยู่หน่อไม้นะพี่น้องเอ้ย อุ้ยหน่อไม้ลายเลยเนาะนี่ก็ม่วนแล้วหาหน่อไม้ หน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย ทางหน้าเทสมใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs>
ญาติมันเต็มตาก่อน
อย่ามันเต็มตาก่อนนะสันเทสมใหม่ แปลงใหม่ให้มันลงเจ็บๆแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยใหญ่อะไร
ตั้งให้คุกมุกอยู่
เมนเมนเมน
อืม
โอ้
<laughs> น้ำไม้ไล่เนี่ยหายากเด้อพี่น้องสิใหญ่สำนี่นะ
นี่
นี่
ผู้บ่แม่นบ่ปาน
อันบักใหญ่เลย ก้อนน้อยๆกับบักใหญ่ยังวะ
โอ้มัน
อืม แสดงว่ามีคนเข้ามา เพิ่นสมข้างในพี่น้องเลย นี่
ถือผ้าโต้น้อยมานำอีกได้พี่น้องสองก็ได้
อืม อุ้ยพี่น้องอันบักใหญ่ขึ้นเหี่ยวเรียบร้อยพี่น้องเลย ขึ้นสูงแล้วพวปลายอยู่ถึง เด้นี่พี่น้องหน่อไม้ อุ้ย อืม หักแหนงก่อนพี่น้องเลย อ้าพี่น้อง อันบักใหญ่นะ หักเอาเลย ป่าหกหกพี่น้องเอ้ย เป็นดงเป็นคึมเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็จักอยู่ทางใด อย่างแง่กันไปพี่น้องเอ้ย ป่าหกกันเลย มีแต่กอไม้แล้วก็ต้นไม้สูงต้นไม้ใหญ่เนาะ ความหกนะจักสำใด ย่างมานี่ อันเครือของคาตีลังกาหลายรอบเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ ได้ยินแต่เสียงแว่วๆอยู่ทางใดเนาะ พี่น้องนอนไม้ตั้งสงกอยู่พี่น้องเลย นี่กำลังตั้งสงกอยู่ตอนนี้ก็ได้ รอให้แม่น้องแก้มบุ๋มเอาเสียมมาซับเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนสิหาหักแนงก่อนพี่น้อง หน่อนี่ก็สงกอยู่พี่น้อง นี่เป็นกำลังสิซับพี่น้อง อันนี้คือน้ำไม้บงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหน่อน้ำไม้บงเนาะนี่เนาะ น้ำบงน้ำไม้บงน้ำไม้ไหลคล้ายๆกันพี่น้อง ว้ายอันบักใหญ่นะ หน่อบักใหญ่หนึ่งเจ้าข้าพี่น้อง ส่วนอันนั้นเนาะ
ท้องห้องออก
กำลังซับ
เสียมกระหล่อนนะพี่น้องเอ้ย
เสียมกระโลนบัน ส่วนอันนี้ก็บักใหญ่เติบ สองตรงข้านหาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย นี่เด้
หาเบิ่งดูทางนั้น ได้ที่สี่ขึ้นนะมีสองอันได้นะ ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นกำลังซับหน่อไม้อยู่ทางในพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้พี่น้องจ้า ปุ้ย
กินแต่แม่น้ำนะเหรอ
ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เลย แม่น้องแก้มบุ๋มพายจนหลังกล่องแล้วพี่น้องตอนนี้ <laughs> กระต่ายใหญ่โคตร
นะ กระตาไม่น้องอันนี้ยังเห็นนะ
แต่ก็เอามากับพอดีเลยเนาะเพราะว่าเอามากระตาเดียวเนาะ แต่ดีแต่คำมันเอามาส่งกระตาก็ดีพี่น้องแต่ว่าแยกกัน แยกเฮ็ดออกมันจังโบเตะ
ลูกลูกบักเสียง
<laughs> ไปยัง
กระตารุดเกิดอุบัติเหตุ
<laughs>
กระตารุดออกแต่ว่า
กระตารุด
ล้างมือกับบาดเบิดพี่น้องเอ้ย
ล้างมือบาดเบิดนะ
หลอดไปหัว
เก็บยานางไปน้ำพี่น้องเอ้ย
ปะไปเอาดูนตัวนี้อย่าดังเลย
ปะ
ทงยางถือยังเลย
โธ่ท่านผู้ชม เฮ็ดยังคือมาดอกใหญ่แท้นี่นะ
เออไปเบิ่งเห็ดไข่มาเด้
อุ้ย ในแก้มบุ้มเอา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  เฮ็ดละโงกพี่น้องดอกบากใหญ่บ้านพึ่งวึ่ง
อ่าถูกยังคืออยู่ผู้เดียวอันนี้
เอ
ฮะ คืออยู่ผู้เดียวเห็ดกูหมกอยู่
อ อยู่ผู้เดียวเฮ็ดคงหมกอยู่พี่น้องป้าโธ่
ฮะ เอาน่ะ
ผู้ปักใหญ่เลย
ไป
บ่มีดอกจูมเลยเนาะ
หาเสียงบนลูกค้าตรงนี้ ต่อดอกเบี้ยจะสิเต็มป่า
อืม น้ำลายลายพี่น้อง ฝนไหลโตนอยู่พอ ฝนตกดีพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มหายเต็มคันแถวห้วยกา เข่งห้วยเข่งฝั่งเนาะ กวย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นก็ไม่รอด
ตอนนี้ฮอดหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มแล้วจ้ะพี่น้อง ป้าโถบัว บัวเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบัวดอกเด้อพี่น้องเด้อบัวดอกให้งามซื่อๆเนาะ แต่ก็กินล่ำได้พี่น้องที่ว่า ใบบัวน้อยๆนะกินได้พี่น้องเอ้ย แต่บ่แม่นบัวกินหมากเด้อพี่น้องเด้อที่เขาเจ้าเห็ดบัวขายที่คือคือว่าอันสายบัวอย่างน่ะพี่น้อง ขายสายบัวสายหยังนะ แม่นเลย อากาศนะครึ้มพ้นมาเลยจ้ะพี่น้อง ครึ้มพ้นแบบปุ้ยพุ่นนะ บัวก็งามงาม แม่น้องแก้มบุ๋มไปเอาอยู่ทางหน้าป่ะ <laughs> อันนี้คือข่าวบนเพิ่นเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะหน้าเพิ่นเนาะ เพิ่นเกี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นอะไร เดี๋ยวลุยน้องบัวอีกแล้ว
เอาละหมกเลย ที่จะเลิกเลิกเนาะ
อืมน้ำเลิกกันเลยเนาะ อุ้ยน้ำเลิกกันเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มลงไป น้องน้องบริน้อยพี่น้องน้องบากใหญ่ ผู้ทั้งหัวพายผู้ทั้งนั้น แม่นไปเลย ไปหมุนเอาหมุดแดงในไซเด้มาครบอยู่เนี่ย
ครับ
เออมาคงนั่นยังหมดเป็นหมากเนาะ
เที่ยงอ่ะเป็น
อืม เสียงจักจั่นยังห้องไล่ลายพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเอาบัวอยู่หลุม เอาบัวมากินกับแกงหน่อไม้
กินกับแกงหน่อไม้กับแซ่บเด้อพี่น้อง
มีอัน
ใบบัวน้อยนี่เฮ้ย
บ่มีอันหยังก็นะผักไผ่เนาะ
แบบนี้
ผักไผ่ผักกันน้ำไหล
หากับเป็นดอก มาแห้งกัน แห้งกันได้ยันมีแม่ได้
เอาอยู่ไหหน้ากับมีแหน่บ่
นี่เลย
เออ ลุยเป็นลุย อยู่ทั้งเทิงก็สิเป็นผู้ บ่อนควันเตากลุ่มๆควันเตาพอน้องงันแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย สิไปพุ่นเลยนะ ฝนก็สิตกอีกเลยพี่น้อง คือมืดเดียว ท้องฟ้าแบบบ่สว่างเลย งามดอกบัวเด้ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ทั้งหลุมก็สิมีแต่ หน่อไม้เนาะแล้วก็เฮ็ดวางเทิงนี่ มีทั้งเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดกระตุนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใบยานางเนาะใบยานางเขาเก็บเอาตามธรรมศาสตร์เลย หลายอย่างพี่น้อง มีเห็ดเผิงน้ำแล้วก็เห็ดละโงกเหลืองเนาะแล้วก็เห็ดละโงกขาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเห็ดคมน้ำเล็กน้อยเพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นมักกินเห็ดคม คือกับแม่ใหญ่จืดเลย หน่อไม้ก็ได้หลายพอสมควรเนาะพี่น้อง แม่แก้มบุ๋มจะขอใจแหละ <laughs> เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดกสิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี